ว่างนี้หัวลานจัดแล้ว โนราประคุณงานนี้ไม่มาใกล้ยำนะแกนู้นะ ยำโนราประคุณ อันนี้ เอาไหมล่ะค่ายำคนแทดค่ายำคนแทด โอ้นี่โนราโอ้รำได้กูรำโบราณ รำแต่งเข้ ตึงกูตามจริงดิแก้วแต่ว่าเข้ที่เขาป้ามาแต่งนี่เขาเข้จริงมาแต่งใช่ไหมแก้ว เอาเข้จริงมาแต่งไอ้แย่มันเกมก็โนราแล้วหรือ เข้ก็ทำกับหยวก จระเข้ก็ทำกับต้นกล้วยดิจ้าทำกับต้นกล้วยเนาะ อัน แต่ถ้าเหมือนว่าบังเอิญว่าอันนี้สมมติว่าบังเอิญไม่หยวกอีตำเข้ล่ะ ก็เลยคนที่หน้าคล้ายเข้เราแทง แม่มซะลงบิงคู ไอ้ต้องนี่กับเข้คล้ายกัน เหยียดแม่มว่าเข้มึงปราบน้ำ ไอ้เกลก็เหมือนหนักนี่คอยแรงแล้วจ้ะ แม่มหนักกูปลอกนะว่ากู พี่แก้ว เป็นมโนราโบราณเป็นโนราโบราณปีหน้าปีลงแกล้งกัน พอเถอะ นี่ตั้งกันนาแล้ว ตั้งกันนาแล้วแก้วซิดต้องทุดหน่อย ดูได้เลยดูละแก้วซิดต้องทุดหน่อย ออกแล้วออกแล้ววีดูดแม่โยนกระเทย วายร้อยดูด ดูเราดูดออกแล้ว กูให้ใจคนหนึ่งจะเดียว เอาไม้มือครับ ดูละดูตรงเลย ตึงมึงเนี่ยแก้ว มึงเป็นโดราว่ากูรำได้ในลงตำบทเลยที่เดี๋ยวกูตำบทได้เลย โดราโบราณนะลูกโกจูรับให้ปลอมๆเนี่ยแต่มึกเชล่ำอยู่ นี่โดราแก้วอีตำบท ตำบทซ้ำชั้นดู อันนี้เพชรมาชั้น นู่นนั่งมาลุยหมดแล้วลูกศิษย์นั่งลูกอิดก็มากเกินนี่ นั่งอิดบล็อก มึงนั่งอิดนี่กระตุ้ยหรือไม่ นี่หนังที่ตับนี่กระตุ้ยเลยนี่ พวกนักร้องดูแลใกล้เรียม อ๋อในดูแลแก้วเอาลองดูพี่แก้วเดี๋ยวตำบทให้แม่ได้เลยเป็นการสาธิตเพราะแก้วดูแลโบราณแม่ นะดูแลลูกแก้วซ้ำปอต่อยลุ่มแต่ห้อง ใช่ละโนราลูกแก้วเด็กคนเล่นแล้ว โอ้สักทีคนลาวแก้วก้าวนะมานั่ง
โอ้ก้าวมานั่ง
มาได้มานั่ง
มาไหนมานั่ง
อาแก้วจะทำนัง
อ๋อในตำนั่ง
อานังแล้วทำพัน
อ๋อแล้วตำปัน
อาแก้วจะทำพันแม่
อ๋อแล้วตำปัน
อาพันเดพันนะ
ปันนี่ปันนะ
อาแก้วทำพันนะ
อ๋อตำปันนะ
พันไปบูรพา
อ๋อบูงโยดน้องเออ
โอว่าไปนาไปบูรพา
ตาเราว่าสองโยดน้องเออบับตาสองโยดละน้องบับตาเราสองโยดว่าปันนาไปบุญฟ้า
ทำบับปาตาช่องยอด
บับ ตาสองโยด
สักทีคนลาวแก้วทำนะวะอิน
ตำไว้
แก้วจะทำอิน
ตำไว้
อาปันนี้คืออินแม่นะ
นี่คืออิน
แก้วจะทำอิน
อ๋อในตำอิน
อินนี่แล้วมันแยก
อ๋อนี่มันแยก
ปันนี้คืออิน
อ๋อนี่คืออิน
ไอเดเด้แล้วมันแยก
อ๋อนี่มันแยก
แก้วทำอินแยก
อ๋อตำอินแยก
แก้วทำอินแยก
อ๋อตำอินแยก
อาทองทำอินย่อยแม่นะ
อ๋อตำอินโยย
อาทองจะทำอินย่อย
อ๋อตำอินโยย
ในอินย่อยนี่แหละตัวย่อย ทองทำหินย่อย
อ๋อตำอินโยย
ไอเดเดหินย่อย
อ๋อเดอินโยย
ว่าหินมันย่อย
อ๋ออินมันโยย
ไอเดเดหินแยก
อ๋ออินแยก
หินแยก ไอหินย่อยหินแยกหินย่อยมาทำหินย่อยข้าวหินแยกนะน้อง
อ๋อว่าอินโยยเจ้าอินแยกอ๋อว่าอินโยยข้าวอินแยก
อ๋อเลยเออ มันแล้วเจ้าเออหินย่อย
อินโยยอินโยยแล้วว่าอินแยกอ๋อตำอินโยยอินแยกอินโยยอินแยก
อะไร สักทีคนลาวโทษทำเฮละ
ทำเอระ
โทษทำเฮละ
อ๋อทำเอระ
บ้านเราเรียกเค
อ๋อโดเรียเก
เดเดตัวเค
อ๋อนี่ตัวเก
นี่คือตัวเค
อ๋อนี่ตัวเก
เคไม่ละว่าทอง เคไม่ละว่าทอง อาใจแล้วคู่เค ไอเดเดหางเคนี่ อันนี้คือหางเค มึงเหมือนภาพน้ำ ภาพน้ำใช่ไหมโท อาใจแล้วภาพน้ำ ไอเตอร์คือภาพน้ำ ไอเดใบภาพน้ำนี่โท นี่ใบภาพน้ำ ไอเดเดหางเค อันนี้คือหางเค เข้ามาโต้ควัน เหยียดแหมมกูจะแทง กูควันกูแทงควัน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 แทง พอแก้วกลับจับความแล้วมาถึงอนาคน้อย
ความตึงนักน้อย
แม่เออนาคน้อย
นักน้อย
ลองลอยในควังและประคงคา
โอ้ยไปกว้างประคงกาโอ้ยไปกว้างประคงกา
มาอยู่แล้วกู
เออคงกา
บนเร็ว อะไรพี่ทองเหยียดแหมมหนักนี่เลยวงนี้วะ โยไม่ได้แล้ว โอ้นู่นเด็กไรมาไหนแล้ว เด็กไร ใครพี่ทองเด็กไรมาน้อยมารุมซุ่ม มาแต่น้อยเด็กกัน โอ้ ใครพี่ต้องลูกไอ้แก้ว <laughs> ลูกใครนะลูกไอ้แก้ว โอ้ มาไซลูก ฮะ มาแต่ไหน มึงมาไซ มาแข่งโนราแลเปรต อ้าว ลูกไอ้แก้ว <laughs> อยากเลย ลูกไอ้แก้วมาใส่ชุดโนรา อย่าแปมอยู่มันจิ้งเหลน <laughs> จิ้งเหลนเนี่ยมันนี่ตุบเอาอีแม่เหมือน โอ้ ดา ปกติก็แล้ว ลูกศิษย์เคยเอ็กซ์ชูวิทย์เว้ย ว้า ลูกศิษย์โนราเอ็กซ์กันเลย <laughs> เฮ้ย ตาหนังบ่าวชูแก้วไว้แล้ว ใครก็หนังบ่าวชูแก้ว ลูกศิษย์หนังเบิ้ล ว่างดีมาอยู่โนราเอ็กซ์แล้ว หนังบ่าวไหนอาเตไป เอาเรามาเป็นดาวทวิตอยู่นั่น โอ้ หนังบ่าวดังเต็มมาอยู่กับโนราเอ็กซ์ ร้อยก็ 7 วันลงคลิปในทวิตเตอร์เลย อัน เฮ็ดแม่มตุกเดาว่าลูกเคยวับเวบ วับเวบ วับเวบ แหลงแต่ของลามก ไหนพ่อแก้วปนไหนแล้วอะ ลูกพี่แก้วลูก พ่อแก้วครับ มึงรำได้มึงแลเอวกูแลเปรต อ๋อ แลไงดี อันใจแลไงเปรตแล้วครับพ่อลุง มึงแลเอวดีไหมกู ไอ้ รู้ได้มาแต่ไหนรูปนี้เวอ แลพูดแลเอวกูแต่นี่ วันไหนแล้วว่าเปรตปอน อ้อ มึงมาไซอะลูก กูมาแข่งโนราไม่เชื่อเลยนะไอ้เปรต อ้าว มันก็พ่อมึงเรียกไอ้เปรต กูพ่อมึงแล้วนั่น พ่อกับพ่อจนรุ่นน้องกู ไอ้น้อยกูรุ่นน้องมึงพรือ แต่กูจุ่มตั้งนานแล้วหนุ่มแม่ มือเติ้นยังดูดอยู่เลยไป จัดเปรตกัน บ้าน ลูกใคร ลูกไอ้แก้วก็ลูกไอ้แก้ว ไอ้แก้วก็จัดเปรตป่าป้า ไปไหนไอ้ลูกเที่ยวตามอยู่ นี่กูไม่ พี่ทองไปไหน ลูกใครไอ้แก้ว ลูกไอ้ทอง ลูกไอ้ทอง ลูกพี่ทองเหรอ หรอยจริง แล้วเย็ดแม่มาเปรตเดียวกับผมปั๊บ กลองเย็ดผมหนังโป๊ไม่มาคืนนี้ ทำไมนี่เบอร์รูปหนังโป๊แล้วนี่ด้วย เย็ดแม่มาอยู่ในแป้งกูแหละไอ้กูแกล้งหนังคน หรอย แต่งตัวเหมือนผมปั๊บ โอ้ เรื่องอันนี้เย็ดแม่แต่งตายโหงกันว้า อย่างนี้ใส่พ่อมันปั๊บ วันไหนแล้วอะพ่อ พ่อ เวอพ่อ ไอ้เปรตพ่อ เย็ดแม่มส้นถึงลูก พอ คนน้อยแล้วอะ ไปครองรางวัลให้โนราแล้ว พอ มาไหนไอ้เบล ไงเบล <laughs> ว้าว เย็ดแม่มชื่อเบลลูกเข้ โอ้ แหลงอันนี้กว่าพ่อแทงตายโหงกัน ว้า เย็ดแม่มนี่ โอ้ ไอ้แก้วกับกางเกงลุยทั้งโรงแล้ว พันพรือมันเล่าเย็ดผม ลมอ่อน หลบบ้านมั่งตาเย็ดแม่ม โอ้ อย่าสอนให้ด่าแม่สิ มันไม่ดีพี่ทอง ไม่ใช่สอนนี่ครับ มันเปรตมาตั้งแต่อยู่ในพุงหน่วยเปรตนี่ ไซว่าหลบบ้านมั่งตาหนู แม่เดือดร้อนนี่ตาย ยุ่งนี่ตาย เติ้นไม่มาแล้วไม่หลบบ้านเลย นี่มาแล้วโนราคืนแรกเนี่ย ผมป่านนี้แล้วไม่หลบเลย เติ้นตาย หลบบ้านมั่ง น้องร้องอีตายแล้วหนู และร้องพรือ ไซ ไม้ผ้าโผกเปลน้องร้องอีตายแล้ว เอาละไม้โผกเปลพรือลาว ไซไม่ทำเอิญ ทำพรือบ่ผ้าโผกเปลเติ้นนุ่งมา อ้าว เนี่ยต้องนุ่งผ้าโผกเปลลูกก็แล้ว ไป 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 หลบบ้าน ไป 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 ชาติเปรต ไป อ้ายากลองผมเมีย 10 บาท ไหนอะ โอ้เลยแต่อุบาทว์ เย็ดแม่มตัดใจมุกเลยแหลน จะเสร็จไปไหนไอ้ลูก แต่ตามเลย ลูกใคร ลูกไอ้โตครับ เย็ดแม่มเปรตน้อยนี่รวย <laughs> ว้าว จังไหนตัดเจิบตีไอ้น้องว่าป้าลูกไอ้โต <laughs> หนังกล้วย <laughs> หนังกล้วย ตะลุก เอาชีวิตตัด <laughs> มาน้อยน้อย แบะ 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 บาย กลับบายเรื่องเรือแล้ว ดี ไป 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 จัดสิ ชื่อพรือโตลูกมึง ชื่อเด่นทั้ง ชื่อไรก็ ชื่อเด่นทั้ง ไอ้ไซเรียกเด่น ไว้บวชแหลกได้ 2 เดือนนู้น ไซอยู่กับกูไม่ติดแตกแบบไหนกว่าอยู่กับลุงหลวงนั่นแหละ ร้อยลูกไอ้โต แต่ตะแก่ ไอ้มันจะยกอยู่เหมือนเด็ก อันนี้องค์หญิงท้อง 3 เดือนเลย
จ้ะพี่ น้องคิดว่าคืนนี้ ผู้ชายลึกลับคนนั้นจะต้องเข้าหาน้องในห้อง
แล้วถึงทีนี้ครับ
น้องอยากให้พี่ทั้งสามคนนะ ช่วยจับผู้ชายคนนั้นให้น้องหน่อย
ให้พี่จับผู้ชายคนนั้น
คนนั้นสิ
ได้น้อง เดี๋ยวพี่จะจับผู้ชายคนนั้นให้ได้ แต่องค์หญิงไปนอนพักผ่อนเลย ถ้าไอ้บ่าวอั้นเข้า องค์หญิงกรี๊ดกันเลย
กรี๊ดเลยเหรอจ๊ะ
กรี๊ดเลยครับ แต่ถ้าองค์หญิงพบกับไอ้บ่าวอั้น แล้วผมคิดว่าองค์หญิงจะเปลี่ยนเสียงกรี๊ดเป็นเสียงพันอื่นล่ะ
เป็นเสียงยังไง
ถ้าว่าไอ้บ่าวอั้นเข้าไปถึงกอดองค์หญิงและจูบองค์หญิง องค์หญิงจะเปลี่ยนจากเสียงกรี๊ดเป็นเสียงพันอื่น
เป็นเสียงยังไง อ้าย อ๋อ อีเกอ อีเกอ อ้าย อ้าย
หนึ่ง สอง สาม ดิ ลงให้ดู ตบเลยกันนะ ตบเลยกัน หรอยว่าบ้า เย็ดแม่มตบเลย ไอ้แก้วเย็ดแม่ม ถ้ามึงลูกคนจริง ตบเลย สองหน สองหน มึงแน่จริงไอ้แก้วตบ ตายทันเลย หน้าไม่โดน โอ้ กูนึกว่าไอ้ทองอีแทงไอ้แก้ว แต่แทงพรือ ไอ้ทองหอนโซ่ใคร ไม่โซ่ใครเนี่ย ไอ้ทองอีโซ่อีแทงใคร ขนาดแม่เคยลูกอ่อนหยิกดีดว่ามันแหลนเย็ดแม่ หอนโซ่ใคร
พี่ทองจัดการนะ ช่วยจับผู้ชายคนนั้น
องค์หญิงไปประทับพักผ่อน ใต้บ่าววันกา องค์หญิง องค์หญิง กรี๊ดเลย
จ้ะพี่
มาแก้วมา เราทีนี้อยู่ตรงนี้เพื่อความสบายใจ ว่าไงบ่าววันนี้มาฆ่าเวลา ฆ่าเวลา ไม่ได้ยินเสียงโหม่งแล้วคืนนี้หนุก โอ้ สนุกสนาน นายหนังเนี่ยต้องปานนี้แล้วแกว่าเรารสชาติ ศิลปินพบทุกแขนง ทุกภพอย่าง แต่ว่าเราด้วยใจรัก คืนนี้รักในศิลปะโนรา ตอนนี้ได้เชิดชูเป็นมรดกโลก อ๋อ เป็นธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา นี่หนังลุงเราไม่กี่วันจะต้องเป็นมรดกโลกแล้ว นี่ถือว่าของหรอย สิ่งที่มีความภาคภูมิใจกับเราชาวไทย ชีวิตนายหนังลำบากแกว่าต้องพบทุกสิ่ง นี่บางคนคืนนี้มาต้องแลรูปถ่าย
อุ้ย นายหนัง รูปหน้าจอสวยจังเลย
อยู่หล่อจังเลย
นายหนังยังเขี้ยวยิ้ม โอ้ย อยู่สวยจังเลย หล่อจังเลย
แต่ว่าอีสองซิมกะเทยหันมาเอิงอยู่เดียวใจ
อุ้ยตายแล้ว นายหนังนี่พอมาแลข้างหลัง อุ้ยตายโหง รูปไม่ตรงปก
รูปไม่ตรงปก ใช่ เพราะว่ารูปนี้กูถ่ายเหล็ก 10 ปีที่แล้วนะแก ตาย เดี๋ยวมอบเป็นความสุขสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ให้พี่น้องได้รู้ว่านายหนังเรานะครับ เป็นชีวิตที่น่าเอ็นดูที่สุด เหมือนนกขมิ้นลายรังไงครับ ค่ำไหนนอนนั้น มอบสักหนึ่งผลงานเพลงในบทเพลงนายหนังร้องไห้นะครับ เอาเสียงปรบมือหน้าโรง เสียงกรี๊ดดังๆ พร้อมๆ สักครั้ง ว้าว ขอขอบพระคุณครับ เอ้า นายหนังร้องไห้ นายหนังลุง อย่างนี้ก็แค่ตลก เหมือนมวยขึ้นชก ให้แฟนดูหน้าเวที ให้คนโห่ร้อง กูก้องอยู่เป็นปีปี เบื้องหลังชีวิตผมนี้ ไม่มีรักที่สมหวัง นายหนังลุง อย่างนี้ก็แค่รับจ้าง สาวบอกเลิกรัง เส้นทางรักไม่จีรัง ไม่เหมือนนิยาย แสดงได้เหมือนจริงจัง อยากเล่นเป็นเช่นนั้นบ้าง พระเอกเหมือนในหนังลุง เฮ้ย เฮ้ย ว่าโอโอโออาโอเอสาวหนุ่มสาวแก่มาแล่หนังลุงเสียงปี่กลองและเสียงร้องเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงลูกทุ่ง ตั้งแต่สิ่งลิเกหมอลำ ไงงามคำนั่งดูจนรุ่งเสกคาถาให้มาหาพี่ให้คนดีมีแฟนหนังลุง ให้คนดีมีแฟนหนังลุง จะมีใคร เข้าใจ ในหนังลุงบ้าง ชีวิตอ้างว้าง ไร้นางและขาดเพื่อนฝูง แต่เพื่อแฟนๆทั่วแดนแฟนๆหนังลุง ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุงขอกำลังใจ ฝากเพลงกล่อมแฟนชาวทุ่ง หนังลุง ขอ กำลังใจ ขอบคุณในเสียงปรบมือครับ เป็นไงน้องๆ สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันไหม ไม่บายแล้วมานั่งกันอยู่ไซเรา ไร โอ้ ขณะนี้ได้มีแล้วผู้ที่เลิศลัด โอ้ ผู้ที่เลิศลัด ขณะนี้ได้มีผู้ที่เลิศลัด พอดึกสงัดเข้าในองค์ของฝ่ายหญิง ปรากฏกายในวัง วังเงียบยิง และเสียงฝ่ายหญิงแต่กรีดร้อง โอ้ เตือนตั้งอกบรรทม พี่ทอง พี่ทองมันมาแล้ว
มาแล้ว นากันนาคมนาลม โบกกันซ้าย ซ้ายกันขวา ว้าว ไปโตไปช่วยกันลักมา